แน่จะน้อยเฮาย่างข้ามขัวสีส้มนี่ไป ตอนนี้เฮามาฮอดทางแวเขาแล้วเด้นี่ท่าฝรั่งวังสีคามมีป้ายเนาะ
ท่านผู้ชมตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ท่าฝรั่งวังสีคาม ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของแขวงคำม่วน ซึ่งว่าเราจะใช้เส้นทางจากตัวเมืองท่าแขกออกมาทางชายแดนลาวเวียดนาม ซึ่งว่าระยะทางที่เราออกมาก็ตกอยู่ สิบเอ็ด กิโลเมตร ก็จะมีเส้นทางเบื้องซ้ายมือเพื่อไปที่ท่าฝรั่งวังสีคาม สถานที่นี้จะมีความสวยงามขนาดใดเรามาติดตามชมคลิปวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกัน
แม่นบ่อยู่นี่บ่อนเขาเล่นนี่ อยู่ดีเฮาเนาะ ตอนเรามาเมื่อกี้เฮามาทางนี้เนาะ เข้ามาพอดีเห็นลานกว้างๆนี่เป็นลานจอดรถเราจะพาเขาไปเบิ่งข้างในเนาะเราบ่เคยมาจักเทื่อยินดีต้อนรับ Welcome
อืมจะไม่ได้พอ
ไป โอ้นี่มันมีร้านขายน้ำเนาะ ขายเสื้อผ้าก็มี
นี่พอมันมีนี่พอนี่พอ
ข้างใน เย็นๆเนาะ อยู่นี่มีรถอันนั้นพร้อม
นี่พอมีตัวเป็ดพอ
รถอิหยังเขาเอิ้นเออ เครื่องเล่นเนาะ เครื่องเล่น นี่ภาพโดยรวมก็คือ จะเป็นจั่งซี้เนาะ โซนขายอาหารเขาเจ้า มีที่พักให้พร้อมเนาะ มีที่พัก มีแพไปนั่งเล่นอยู่แคมป์น้ำแล้วก็ซื้ออาหารกินเนาะ มีสะพาน มีขัวเนาะ ขัว ขัวข้ามน้ำข้างลุ่มนี่แหละน้อยเราพาไปเบิ่งเนาะ อ๋อ นี่ลานจอดรถบ่อนเรามาจอดนี่ จุดนี้อ่าจะเป็นจั่งซี้เนาะ อยู่นี่น้ำมันจะงาม น้ำมันจะใส อันนี้หาก็แปดโมงเนาะ แปดโมงเช้าตอนนี้ แน่จักหน่อยเราย่างข้ามขัวสีส้มนี่ไป <laughs> เด็กน้อยถูกใจขนาดเลยอิหยังนี่ มีกฎระเบียบ มื้อนี้หั่นบ่มีคนยังบ่มีคนเลย หนึ่งเป็นวันจันทร์แน่สองมา มันยังเช้าแน่ เด้เป็นตูบเป็นตูบเนาะ ช่วงคนมาหลายก็จะจะมานั่งเล่นแล้วก็ เปิดเพลงขี่เรือ
เห็นปลานี่เนี่
เออ
ปลานิลใหญ่หวะ
ย เออบอกให้มันขึ้นเยอะเทนเยอะวะเอ้ย
ปลาหลายเนาะ
ป้าปลานินกินเป็ดปลานิน
เขาเจ้าบ่ได้ล่าเด้อยู่นี่นะอนุรักษ์ไว้มันก็หลาย
มันนี่นะ
มันนี่แหละพอ
มันนี่หมดละมันมัน
เนี่ยไปเฮ็ดช่วย
อืมมานอนอยู่หั่นคือสิคักเนาะมึงดูหะ
แม่ไร
เรือนแพแคมน้ำมันนะเป็นห้องพัก
อะไรไปไหมปะ ไปทางนี้เนาะ ปลาปลา มันนี่เรียบร้อยมันนี่นะ โซตันเกแม่
โอ้มีควันเอฟเฟกต์พร้อมแล้ว
เย้
มีควันเอฟเฟกต์พร้อมคักได้บรรยากาศนี่
คักที่ขวด
เนี่ย มันอยู่นี่
เอ้ย
นี่เอ็นปลาสิ
หัวจะเอาม่วงมันแน่
แต่หมวกไอ้พ่อไปสั่น
โอ้ไอ้ฟองมาไทยป่าไม่นี่มันลอยลอย
พอลืมหมวก
ไทยไปไหม ไว้ได้ที่นี่เหรอเนี่ย ก็นี่เห็นเหรอ
โอ้ยปลา
นี่แต่ตัวนั้น
นี่ตัวนั้นตัวน้อย
โอ้ยปลาหลายค่ะ อือหือคือมาตัวใหญ่แต่ปลาปากวะในเฮียงปลาปากวะ
ป้าป้า
คำ
ใช่
ปะปะคำ
โอ้ยสะออนแท้
ง่ายได้
นี่แม่ปลาน้อย
คำมันมีหัวอาหารหวานลงไปแห้งหลายนี่นะ
แม่ปลาน้อยไปพูดนี่ป่ะเนี่ย
เบิ่งสิเอากล้องโทรศัพท์ถ่ายเนาะ
เพิ่นเก็บเมียนว่าว่าอะไร
อ้ามาหลายแท้นักท่องเที่ยวนี่
เนี่ยพ่อปังนั่นนี่
ป้าป้าทำ
มันมาพี่หมดละ
แต่ลูกค้ามกลัวนะ
มันมาพี่หมดละนี่ คือดำกองคุณมันดูกองสิ มันดูกองมันดูช่วยเห็นตัว อ่าอันนี้ค่ะ โอ้โยดีมันมันบ่ถึง วายวายคือค่ะ
มีขี่เรือพร้อมได้
ก็ถึงนะ ไปอ้นค่ะ
ถ้าว่าไผอยากมานอนค้างคืนเนาะจะมีบังกะโลอยู่ด้านเทิงแล้วก็ อยู่แคมป์น้ำก็มีคือกัน ถ้าว่าได้มานอนมานอนอยู่ตัว แพอยู่ในน้ำมันนะน่าจะ คักหลาย ซ่อนแต่ปลาแล้วนี่ปลาหลายๆ ตัวใหญ่ๆนะปลาปาก ลงไปกินเบียร์หั่นเอออันนั้นอยู่ มันจะเสียค่าเนาะตูบแถวนี้จะตูบหนึ่งเจ็ดสิบพันกีบ แถวนี้มันห้าสิบพันกีบ
มึงไหนบ่ไม่บ่
ถ้าว่าเฮามา สังสรรค์มาซุ่มซุ่มแซวหั้นน่ะ กินเหล้ากินเบียร์ลิ้นน้ำอะเออมันคุ้มค่าเนาะแต่ว่ามานั่งกินข้าวซื่อๆมันนั่งข้างเทิงจะคุ้มค่ากว่า
อืมบ่ได้เสียเงิน
ไป โอ้ปลาไหลเห็นมันมากำลังมา
กำลังมาที่เก่า
โอ้อยู่กองทำมันไหม
อ่ะก่อนขึ้นไปเฮาก็
บ่มันงีบแพงมา
ชมบรรยากาศอ้อมรอบอีกครั้งหนึ่ง มานี่ก็บ่มีหยังหลายก็มีแต่ชมป่านี่แหละช่วงปีใหม่เนาะถ้าว่าเขาเปิดช่วงปีใหม่เขาเปิดแล้วมีคนมาหลิ้นน่ะนะ
มันกับเมื่อเนี่ย
มันก็สิม่วน มาชมซื่อๆแหล้วช่วงนี้มาชมซื่อๆมาเบิ่งธรรมชาติซื่อๆ
มันเคยกินอยู่บนนี้แล้วมันก็เลยมาจากนี่
อืมป่าหลายเนี่ย
ไป
ทางนี้ก็มี
อู้ปานวันก็มานะฟังนี่
โดนๆพาเด็กน้อยมาเที่ยวเทื่อหนึ่งเนาะมาถ่ายรูปให้อีกมา
นี่นี่นี่
ถ่ายรูปเขานี่มาไผสิถ่ายรูปเขาไปนั่งดู
นำคนเนาะใกล้นี่เว้ย
เขาไปนั่งไผสิถ่ายรูป <laughs> วิวิถ่ายรูปบ่
มาเรียน
อ่ะถ่ายรูปเดินมาเฮ็ดได้ใดเฮ็ดนี่วะ
เอา
เฮ็ดเป็นอยู่วะ
แม่แม่
อ่าถ่ายแล้วไปเมื่อ
แม่มาเป็น
จบ
แม่
กิบเลยบัดนี้ปะ
แม่หนูเด้อ
ตังโคกนึงไหลเตอข้าวผัดนึง
แม่หนูเด้อ
หึ
แล้ว
กินสั่งตับลองเบิ่งดูกับข้าวผัด
สั่งยังพูดเลยว่าลูกสั่งผู้สุดงามเลยนี่เนาะขายแพงได้เนาะ
อืมงามก็ต้องไปเลย
โอ้ย มันมักจะโดนได้
ถามเบิ่งถามเบิ่ง
แม่เลือกได้กระเป๋านั่นน่ะนี่
ไปถามเบิ่งแล้วบ่นั่งกินข้าวอยู่พุ่นมีขายเครื่องหลิ้นโอ้อันนี้มักได้สุดแบบนี้นะ
อยากได้ลูกกระเป๋า
เบิ่งสุดก็นี่สุดชนเผ่าก็มีนี่
ส่วนเราสูง
สุดให้เช่า
เจ้าสุดอะนะ
สุดให้เช่าอันนี้นะโอ้ให้เช่าเนาะเท่าใดก็
สี่สิบ
สี่สิบ
อะไร
งามไหมอันนี้
มันอ้วน
ขายไป
เจ้าหญิงเจ้าหญิงเอลซ่า
จริง เนี่ย
มันจะมาขายนี่เอาให้
เลือกเอาที่อืม
ลุงลุงมาได้ที่
ลูกเลือกเอาดี
มัน
บ่เอาอันนั้นเลยติไข่กว่าสุดอันโกโกวาอยู่ติ
เอาชุดโกโกเอาชุดนั้นมาลูกโกโกว่าว่ะ
โกโกวา
โกว่า ถ้าลูกจะเอาชุดนั้นเราเอาชุดนี้เลย อยู่นี่บ่มี
ตุยเดมตุยลุงละใจ
มันตุ้ยเด้งจ้อยมาจีนคอมันอยู่พี่ จ้อย
<laughs>
ไรยัง
อิหยังนี่เด้ๆๆ เหล้าไหตุกเท่าใด
ตัวใหญ่ที่แปดสิบพัน
ตัวกลางเจ็ดสิบตัวน้อยสี่สิบ
โอ้เหล้าไหสี่สิบพัน เหล้าเบียร์เนาะบ่ดีเนาะ เหล้าเบียร์บ่ดีเนาะคันบ่กินแล้วบ่เมา <laughs> ขายหมวกพร้อม หมวกคาวบอยเท่าใดหมวกคาวบอย สามสิบห้า อยู่นี่มีรถเนาะรถเขาเจ้าให้เช่าขี่ได้นี่นะ คืออยู่วังเวียงหั่นเขาเอิ้นรถบักกี้อันนี้เอิ้นรถอิหยังวะ รถประกอบเองนะนี่นะ เบิ่งไกลๆ โอ้ พวงมาลัยเป็นแบบนี้วะ ได้สิขับได้ คือสิขับยาก กินข้าวก่อน กินข้าวแล้วจั่งสิกลับไปเนาะเพราะว่า บรรยากาศบ่มีนักท่องเที่ยวเลย ก็สิบ่ได้มีบรรยากาศแบบครึกครื้น เราเพียงแต่มาชมสถานที่ซื่อๆเพราะว่าบ่เคยมาจักเทื่อ อยู่นี่มีเรือให้เช่าขี่พร้อม อยู่นี่ก็สิมีประเภทเครื่องดื่มแล้วก็อาหารประเภทต่างๆ ปิ้งไก่ประเภทตำ มาดามสากอ้าใครซื้อมาดามสากพุ่นวะ <laughs> มีตำหยังแหน่
ตำบักหุ่ง ตำบักถั่ว ตำบักแตง มีไว มีขาว ตำกุ้ง
เอ่อ นี่ก็ปิ้งเนาะแต่ว่ากำลังปิ้ง เย็นดีเนาะอยู่นี่เย็นดีอ้อมรอบด้วยภูหินปูน บรรยากาศอ้อมรอบด้วยภูหินปูน สถานที่จอดรถนี่กว้าง เข้ามาแต่ว่าอันนี้มันยังเช้าอยู่ มื้อนี้ รู้สึกว่าลมว่ามื้อนี้ ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มลงตูบว่ะ
น้องนั่นยังเจ็บ อ่ะ อ่า ทาสี เราดึงเลย
รถเวสป้าวะ เวสป้า
ลูกน้ำก็แดนแดนแดน
เวสป้าเนาะ
แดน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 แด
<laughs>
นแดนแดนแดน แด
อื้อหือเขาเกียร์อีกใช้เขาเกียร์จังได้เขาเกียร์
น แดน
เขาเขียนเขาเขียน
เขาเกียร์ไหม
ฮะ
เขาเกียร์ไหม
ฮะ
<laughs>
อย่างนี้
เออโอ้เขาเกียร์กับเป็น
งูง่ายจิไปไปไปแดน
อ้าวตักเลย
โอเคตะกุ้ง
ฉันจะกินกุ้ง
ฉันจะกินกุ้งจากเมืองนี้
จากเมืองนี้ <laughs> ก็พี่ลึกฮะ
ฉันจะกิน
แซ่บปะ
แซ่บ
ฮะ กินข้าวกินตำแล้วห้องก็สิได้เดินทางต่อได้ปะเนี่ย ท่านผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้เฮาก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบใจทุกท่านที่ติดตามรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้า